ถ้าคุณอยากให้คนที่เราเพิ่งพบเจอเนี่ยนะครับรู้สึกประทับใจเรานะครับรู้สึกว่าต้องตกหลุมรักเราเนี่ยให้ทำ2ข้อนี้นะครับ1นะครับเราเรียกว่าเอฟเฟกของสมอง reptilian brain นะครับนั่นเกิดจากการที่เรา mirroring ครับ mirroring คืออะไรครับการ mirror คือมันเหมือนกระจกสะท้อนนะครับถ้าเขากอดอกเรากอดอกนะครับถ้าเขาเท้าสะเอวเราเท้าสะเอวนะครับถ้าเขานั่งไขว่ห้างเรานั่งไขว่ห้างนะครับถ้าเกิดว่าไม่ว่าเขาทำอะไรก็ตามแต่นะครับเขาหยิบปากกานะครับเราก็หยิบปากกาขึ้นมาด้วยนะครับเขาจับแก้วนะครับเราก็มีการมี mirroring ตามเป็นระยะระยะนะครับสิ่งนี้เนี่ยมันจะทำให้สมอง reptilian brain ของเขาเนี่ยรู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกันนะครับแบบไม่รู้ตัวนะครับอย่าให้เขารู้ตัวว่าเฮ้ยฉันพยายามทำตามทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าให้เขาทำไปสักประมาณ 3-4 วินะครับแล้วเราก็ทำตามนะครับ2นะครับนั่นก็คือการที่เราสร้างความประทับใจบางอย่างนะครับในการเจอกันครั้งแรกเฮ้ยผมสวยจังเลยนะเฮ้ยเล็บสวยจังเลยทำจากร้านไหนมานะครับ เวลาที่เราทิ้งความประทับใจให้กับเขาในส่วนนี้เนี่ยมันคือการละลายความรู้สึกนึกคิดลบๆก่อนหน้านี้ที่เขาตั้งสมมติฐานในหัวของเขามาก่อนหน้านี้ให้หายออกไปหมดเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาที่เราอยากทำให้ใครประทับใจเนี่ย1 mirroring นะครับเลียนแบบท่าทางและ2ทิ้งความประทับใจไว้ก่อนเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาที่เราทำ2ข้อนี้มันทำให้คนมีแนวโน้มที่จะตกหลุมรักเรามากกว่านั่นเองครับ